สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Lose Ez นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนก็มาอยู่กันในเกม Roblox Map Blox Fruit เช่นเคยนะครับก็นะครับสำหรับคลิปวันนี้ครับพี่ท็อปนะครับจะปลอมตัวไก่มาล่าค่าหัวนั่นเองนะครับทุกคนแต่ว่าโดน2คนนี้พิมพ์ด่าอยู่พักหนึ่งแล้วนะครับทุกคน ไม่รู้ว่ามันด่าผมทำไมเหมือนกันนะดูดิเห็นไหมทุกคนเต็มแชทไปหมดเลยนะฮะอะไรของมันก็ไม่รู้นะครับผม กูด่าแล้วยังด้านว่าสั้นบอกอยู่มันกลัว <laughs> โอ้โหอย่างชอบเลย อะไรของมันก็ไม่รู้นะครับทุกคนครับพี่พิมพ์ไปก่อนแล้วกันนะครับครับพี่ครับพี่ ผมไม่ได้อ่านแต่กูอ่านหมดนะกูบอกก่อน <laughs> อย่าหยิ่งไอเอ๋อว่าสั้น เฮ้ย โหดว่ะเฮ้ยโหดว่ะเฮ้ยโหดว่ะ โหดโคตรเลย อะไรของมันวะเนี่ยทุกคน ขี้โมโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ ผลอะไรอ่ะ เฮ้ยผลอะไรอ่ะ ครับพ่อมึงพูดเพราะโอ้โหกูพูดเพราะกูก็ผิด What the fuck เดี๋ยวทุกคนกูพูดเพราะกูก็ผิดอย่างนั้นเหรอ อะไรอ่ะ เฮ้ยผลโมจิผลโมจิผลโมจิ เย็ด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 เชี่ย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  เชี่ยอะไรไง เฮ้ยยังไงสู้เปล่าเงียบใส่กูอีก สู้อะไรครับถามมาดิ สู้อะไร แล้วก็พวกพี่มาด้วยกันเหรอ มาด้วยกันเหรอครับ น่าจะมาด้วยกันนะทุกคนทรงเนี้ย ทรงนี้น่าจะมาด้วยกันนะครับทุกคน อะไรของมันวะเนี่ยกูงงหมดแล้วนี่ กูงงจริงนะนี่ ต่อยหน้ามึงอ่ะโอ้โห เฮ้ย ถามมาดิ สู้แล้วได้อะไรอ่ะ ได้ผลเหรอได้ผลเหรอเออได้ผลเหรอได้ผลเหรอถามมาดิ ได้ผลปะเนี่ย ได้ผลหรือเปล่านะ ได้ผลก็สู้นะเออถ้าได้ผลก็เอานะ พิมพ์ไปดิ ได้ผลอะไรบ้างครับเออ เดี๋ยวกูเอาฟันหน้าออกหรอกเย้จะเอาฟันหน้ากูออกด้วย ได้หน้ามึงอะเย้เค เฮ้ยพิมพ์ไปดิ ผลโมจิผลเดียว ไม่พอครับ เออผลโมจิผลเดียวไม่พอเราแบบ2-1เลยนะ 2-1เลยนะ เฮ้ย2-1เลยนะครับเนี่ย ขออีกขออีกเออขออีก อยากได้เยอะๆนี่จัดไปมึงเรียน อะไรเนี่ยเรียนหนังสือมาเปล่าวะอะไรอ่ะ งงกูงงนะนี่จู่ๆบอกกูเรียนหนังสือมาเปล่าวะ มันเกี่ยวอะไรอ่ะมึงชนะก่อนมึงให้ชนะก่อนอะไรวะ งงหิวเหรอหิวครับพี่หิวดิ หิวผลครับพี่เออหิวผลครับพี่ หิวมากเลย จริงๆนะทุกคนผมหิวผลมากเลยอะ มันหลอนอะไรของพวกมันก็ไม่รู้นะครับทุกคน งงไปหมดนะฮะ ขออีกขออีกขออีก อยากได้อีกนะฮะทุกคน อยากได้อีก ขอผลเยอะๆขอผลเยอะๆเยสเอานี่ไปเยสเฮ้ยผลหิมะว่ะ ผลหิมะกับโมจิพอใจเปล่าเฮ้ย แลกก่อนได้ไหมที่ถามดิแลกก่อนได้ไหมเอ้ยแลกก่อนได้ไหมแลกก่อนได้ปะ ผมอยากกินผลอะ ผมอยากกินผลหิมะ เฮ้ยผมอยากกินผลหิมะทุกคนจริงๆนะ อยากได้ผลหิมะผมมีอยู่แล้วนะในตัว อะไรอะ อะไรของพวกมันเนี่ย มันมารุมด่าผมแล้วแบบอะไรของมันก็ไม่รู้ ที่บ้านไม่เคยสอนมารยาทหรอครับพี่ ผมอายุ13ยังมีมารยาทเลยนี่ ปลอมตัวเป็นเด็ก13อีกแล้วกู โถชีวิต เฮ้ยมาแลกมาแลกครับพิมพ์ไปดิ มาแลกมาแลก ขอผลก่อนนะถ้าไม่ให้ผลก่อนผมก็ไม่เอานะผมก็ไม่เล่นนะ เดี๋ยวโดนบิดนะฮะผมเคยโดนบิดไปรอบหนึ่งนะทุกคนแต่ว่ารอบนั้นผมไม่ได้อัดคลิปนะฮะ ผลเสือเฮ้ยกูจะได้ผลเสือแล้วนี่ เฮ้ยเอาผลอะไรใส่ไปดิสปิริตไหม ลองดิมันจะแลกป่าวะ ไม่แลกอะดีแล้วจะแลกไอ้สองตัวนี้ ไม่เอาไอ้เสือ เอ้ยไอ้นี่บอกออกไปเด็กเชียววะสั้นยังชอบเลย อ่ะมาเอามาไอ้โดนไอ้นี่ด่าออกไปเด็กเชียด้วยว่าสั้น เฮ้ยผลหิมะเหรอ หิมะเอาอะไรใส่ไปได้เฮ้ยได้อยู่ อ่ะ หิมะแลก spider จัดไปทุกคน วันนี้ผมแบบแลกผลไปเยอะมากนะไม่รู้ว่าเหลือกี่ครั้งแล้วนะครับทุกคน เรียบร้อยฮะแล้วก็ไออีกตัวนึงอ่ะอีกตัวนึงโมจิมาเอาโมจิมา เอาโมจิมาพิมพ์ไปแล้วทุกคน เย้เฮ้ย มันมีผลอะไรได้บ้างอ่ะ มีแล้วมีแล้วมีแล้ว เวนอมมีแล้วมีแล้วเอ้ยไม่ให้ผลเสือไม่ให้ผลเสือ มีอะไรแลกได้บ้างวะทุกคน มันมีหมดแล้วอ่ะส่วนใหญ่อ่ะดูดิ เฮ้ย โอ้โห อ้าวชิบหายแล้วกูเพิ่งได้ผลปีศาจมาเมื่อกี้ กูต้องแลกกับโมจิจริงเหรอวะผมได้ผลปีศาจมาแล้วผมต้องเอาปีศาจไปแลกโมจิเหรอ เอาจริงดิ ไม่คุ้มเลยอ่ะ รู้สึกว่าไม่ค่อยคุ้มเลยอ่ะ ไปทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเอาเฮ้ยมันออกไปสู้แล้วเหรอ ถามไปดิพร้อมสู้ยัง พร้อม สู้ยังพี่เอ้ยพร้อมสู้ยังพี่พร้อมสู้ยังพี่ มาเอ้ยไปทุกคนผมว่าเดี๋ยวเราไป บวกไอ้สองตัวบ้านนี่ดีกว่านะครับทุกคน ยังไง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  ตูม เฮ้ย เฮ้ยเชี่ยโอ้โหผลเสือ อะไรวะเฮ้ยเดี๋ยวอะไรวะเนี่ย มานี่เอ้ยโอ้โหมันลุม เอ้ย เฮ้ยมันลุมอ่ะทุกคน เฮ้ย เวรกรรมจัดๆ มานี่เอ้ยโอ้โห เอ้ยกูโดนเอ้ยเอ้ยเอ้ยแปลงร่างก่อนละกัน หู เชี่ยโมจิโดน nerf โดนใครไม่รู้นะฮะ เฮ้ยไม่โดนได้ไงวะ เฮ้ยโอ้โห เวรแล้วไง แม่งโคตรตึงเลย โอ้โหตึงจริงทุกคนแมตช์นี้บอกเลยอย่างเดือดอ่ะ เฮ้ยโอ้โหโมจิแม่งไม่ดูด มานี่ไอเสือ เอ้าไม่โดนเสือ เชี่ยแม่งเดือดจริง โอ้ย โอ้ my god โอ้ my god โอ้ยกูโดนอีกแล้ว โอ้ โอ้โห เฮ้ย เอ้าผมตุยวะทุกคนในเชี่ยผมโดนไอตัวเสือ เฮ้ยผมโดนไอตัวเสือเว้ยทุกคน เชี่ยเดือดจัดอย่างตึง ไม่เป็นไรเอาใหม่นะทุกคน เชี่ย EP นี้ผมโดนเปิดเหรอวะ โอ้ย เวนปะไลแล้วไง ผมต้องใช้คอมโบโมจิไว้ทุกคน ตูม โอ้โห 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 ไอเสือไปไหนไอเสือไปไหน ไอเสือ เอ้ยเรียบร้อยเสือไปแล้วทุกคน มานี่ มานี่ แปลงร่างก่อนฮะ เชี่ยเดือดเกินเดือดเกิน ตูม เฮ้ย ตูมไปหวันฮะไอเสือ ไอสองตัวนู้นมันบวกกันอยู่นะฮะทุกคนไปเดี๋ยวเราไปบวกตรงนู้นดีกว่านะฮะตรงนี้รู้สึกว่าจะไม่ค่อยมันแล้ว อะไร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  อะไรดิเฮ้ย เชียเสือ โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบไปเกือบไปผมเนี่ยเกือบไป โอ้โห ไม่โดนฮะ โอ้ไม่โดนได้ยังไง skill อย่างว่าวเลย เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยโอ้โหกูโดนไอเสืออีกแล้ว เฮ้ยเดือดวะทุกคน เฮ้ยชอบ EP นี้ได้ผลฟรี2ผลเฮ้ยแต่ก็มันอยู่นะเฮ้ยทุกคนผมขออนุญาต eat ผลหน่อยละกันนะฮะ ผมขออนุญาต eat ผลหน่อย ผลอะไรอะผลหิมะใช่ไหมที่ได้มาเนี่ย เลยจัดเก็บแม่งแดกแม่งเลย แดกเลย กินเลยทุกคน รู้สึกว่าผลหิมะผมก็โหดเอาเรื่องอยู่นะ นี่ไงมัตเตอรี่ก็โอเคอยู่ เอ้ย เอ้ยโอ้โห เชี่ย โอ้เชิด ผมต้องไปจัดการตัวนี้เฮ้ยนี่มันเผากูเหรอ โอ้เชิด ใครจะมาใครจะมาเฮ้ยใครจะมา ไอเสือ ทุกคนผมว่าผลหิมะผมไม่น่าจะไอ้นี่แล้วแหละ ผมว่าผมน่าจะเล่นกากมากเลย EP เนี้ย เฮ้ยแต่ไม่เป็นไรเราได้ผลฟรีอยู่นะฮะ โอ้ โอ้โห ค่าหัวแต่ละตัวมึงเท่าไหร่กันเนี่ย เชี่ยเอ้ยผลโมจิแม่งก็โดน nerf ผมจะบ้าทุกคน แบบดูดิมันบวกกันแบบ อะไรของแม่งก็ไม่รู้อะ ไหนอยู่ไหนอะไรยังไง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  ไอเสืออีกแกแม่งเสือกเยอะเลยมึงเสือกจังวะ มาใครจะมา ไอเสือไปหวานแล้วทุกคน ตูม ผมยังจัดการเพื่อนมันไม่ได้เลยอะทุกคน แปลงร่างแปลงร่างแปลงร่างก่อนละกัน เอากูโดน เอาเรียบร้อยกูโดนอีกแก โอ้โหมันเดือดเกินอ่ะผมไม่รู้จะจัดการตัวไหนดีรำคาญไอเสือด้วยเนี่ยทุกคน ไหนวะ ไปไหนหมดแล้วอ่ะ ไอเสือแม่งน่ารำคาญว่ะ ฟิวมาไอเสือ มาอยู่ในเขตแดนของพี่ซะไอหนู อะไรวะเนี่ย โอ้โหอะไรวะเนี่ยทุกคน มันมั่วเหลือเกินอ่ะ โคตรมั่ว โอ้โหแล้วกูโดนอีกแล้ว โอ้โหโอ้โห ไอตัวนี้มันยุ่งอ่ะเนี่ยไอที่ไม่ค่าหัว3.9 ล้านอ่ะ โคตรยุ่งเลย ไอตัวนั้นก็ค่าหัว5 ล้านที่ด่าผมโอ้โหเชี่ย เจอตอฮะ EP นี้ ผมคอมโบผลหิมะไม่เป็นไว้ทุกคน โอ้โหโดนอีกแล้วกู โอ้โห ไอเสือ ไอเชี่ยเอ้ยหัวร้อนแล้วผมหัวร้อนแล้วทุกคน EP นี้ผมหัวร้อนแล้วจริงเปลี่ยนผลก่อนแล้วกันนะครับผมโอเคทุกคนตอนนี้ฮะผมก็เปลี่ยนเป็นผลเสือออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวกูเล่นบ้างเนี่ยผลเสือเนี่ย มาหากูนี่มาไอเสือ ไอกระชอก มานี่ ไหนอยู่ไหนใครอะไรยังไง อะไรยังไงตรงนี้นี่อะไรยังไงตรงนี้นี่ อะไรยังไงครับอะไรยังไงครับอะไรยังไงครับ โอ้โห อะไรของมันวะนี่ เอาแล้วกูโดนจับ โอ้โหกูโดนอะไรบ้างวะเนี่ย ทุกคนแล้วทำไมผมเป็นคนโดนอยู่คนเดียวเลยวะ เห็นไหมไอ้พวกบ้านนั่นอ่ะมันไม่โดนกันเลยนะมีแต่ผมในที่โดนอ่ะ ฮาจริงนะแต่กูโดนด่ากูงงเนี่ยงงกูโดนด่านี่แหละ โอ๊ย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  โอ้โห อะไรกันครับเนี่ยทุกคน เฮ้ย EP นี้ผมสู้ใครไม่ได้เลยวะ งงวะ ผลโมจิตอนนี้ผมก็เล่นไม่เป็นแล้ว โอ้โห แล้วกูโดนเองกูโดนเองกูโดนอีกแล้วดูดิมันโดนไอ้ผมอะอะไรอะ เฮ้ยแล้วกูมาอยู่นี่ได้ไงนี่ อะไรวะ โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว ยังไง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 ยังอีหนูยังไงอีหนู เรียบร้อยฮะ ผมจัดการใครไปแล้วไม่รู้นะทุกคนตอนเนี้ย ไปหวันนะฮะ แปลงร่างก่อนละกันนะครับผมจังหวะนี้ อะไรกันครับเนี่ยอะไรกันครับเนี่ยเฮ้ยทุกคนมันมีทำลายโรงงานอ่ะ ขอทำลายโรงงานแป๊บหนึ่งนะฮะ อะไรวะเนี่ย โอ้โห มามันบอกเลยเดือดจัดเดือดจัด มานี่ไอเสือ โอ้ยผมโดนโมจิโอ้โห เฮ้ยผมได้อะไรอ่ะไม่รู้นะทุกคน เอายังไม่จบ ยังไม่จบ ยังไม่จบอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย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  ไหนอยู่ไหน แล้วกูโดนอีก โอ้โหเดือดจัดทุกคนพูดตามตรง โอ้โห หนีอ่ะมันหนีอ่ะ มันหนีอะทุกคนดูดิมันหนีอะ หนีทำไมหนีทำไมเฮ้ยหนีทำไม โอ้ยแปลงร่างกลับก่อนแปลงร่างกลับก่อน โอ้โหไอ้นี่โมจินี่หว่า โอ้โหก็โหดเกินครับหัว5 ล้านเนี่ยมันหนีเก่งจังวะ โอ้โห มันหนีไปไหนวะ อะไรวะเนี่ยทุกคนงงไปหมดแล้วนะฮะ EP นี้ โอ้ย โอ้โหเกือบไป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  โอ้โห ไม่ไหวเลยผมไม่ได้ค่าหัวเลยนะทุกคน EP เนี่ย งงไปหมดแล้วนะทุกคนตอนนี้ เหนื่อยให้ทุกคนบอกเลย EP นี้แต่ก็ได้ผลมาฟรีอยู่นะแต่ว่าผมกินผลหิมะไปแบบกินทิ้งเลยอ่ะงงเหมือนกันนะทุกคนไหนโมจิอยู่ไหนวะนี่ไงผลโมจิมี2ผลอีกแล้วนะฮะ ก็คือ EP นี้ได้ผลหิมะกับผลโมจิมาฟรีเนาะตึงๆเลยนะครับทุกคน อย่างชอบเลยนะฮะกากสัสๆเลยว่ะโอ้โห มันแพ้ผม5-2นะเอ้ย5-1นะเฮ้ย5-2ดิมันจัดการผมไป 2-3 รอบแหละถ้าไม่ผิดนะฮะทุกคนได้แค่นี้เหรอ พิมพ์ไปดิ ร้องอะไรเหรอ จัดไปทุกคน ลุมแต่กู555แล้วบอก กากอย่างชอบเลยทุกคนมันลุมแต่ผมอะแล้วมันแบบมาว่าผมว่าอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้นะฮะอะไรก็ไม่รู้นะทุกคนงงไปหมดนะฮะกูนี่ งงบอกเลยงงจริงงงนะ ก็มึงกากไง อะไรอะแล้วทำไมหรอ อีกรอบได้ปะ <laughs> อีกรอบเหรอ 1-1 ดิ1-1 ดิไปทุกคนอีกรอบได้นะฮะแต่ว่าต้อง 1-1 นะ เดี๋ยวตบให้ยับเลย มา อะไรของมันเนี่ยมันมาลุมผมอีกแล้วเนี่ยทุกคน อะไรวะเนี่ย เอ้า ไม่ผมลืมเปิด PVP ก็ว่าอยู่ทำไม damage ก็ไม่ขึ้นเลยวะ อย่างชอบเลย เนี่ยมันไม่1-1สักทีอ่ะ เฮ้ยทุกคนทำไมผมตีมันไม่โดนเลยวะ ผมตีมันไม่โดนเลยอ่ะ ไปไหนแล้ววะ เนี่ยมันลุมผมมาทุกคนดูดิ ดูดิมันลุมผมอ่ะ โอ้โหแล้วบอกแบบ1-1นู่นนั่นนี่แม่งลุมกูไอชิบหายไม่ตีกันเอง เวรละยำจริงๆเลย โอ้โหพิมพ์ไปดิละยำ จริงๆพวกมึง โอ้โหอย่างชอบเลย โคตรละยำเลยอ่ะจริงๆ จริงโคตรละยำอ่ะไอ้เหี้ย ลุมแล้วบอก1-1โอ้โหสภาพ กูยังชอบมันเลยไอ้เชี่ยสภาพลุมแล้วบอก1-1ไอ้เชี่ยเอ้ย กูไม่น่าหลงเชื่อไปโง่มันเลยทุกคนขออภัยนะที่ผมไปโง่เชื่อมันเนี่ย ไปทุกคนผมว่าเดี๋ยวเราเนี่ยฮะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะก็ได้ผลมาฟรีเนาะทุกคนก็ไม่ได้ซีเรียสนะได้ผลฟรีนะแต่แบบแม่งหัวร้อนตรงโดนลุมนี่แหละโอ้โหแม่งบอกกูกระจอกเกินแล้วแบบมันแบบชวนแบบ squad กันอ่ะแล้วบอก1-1กูยังชอบเลยโอ้โหไม่ตีกันเองนะดีจริงๆโอเคทุกคนก็นะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับและก็ครับสำหรับคลิปนี้พี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับและก็ครับสำหรับคลิปหน้าครับอยากให้พี่ทำคลิปแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวพี่จัดให้นะครับทุกคนและก็ครับสำหรับ EP นี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้ว